สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วใน Oxygen Not Included นะคะ จากตอนที่แล้วเนี่ย แอ้ได้ทำการขุดเจาะสลามโซนใหม่ไปเนาะ คราวนี้ แอ้มาเจอปล่องไกเซอร์ด้วยแหละ แอ้ก็เลยคิดว่า แอ้จะทำการ จัดการกับปล่องไกเซอร์ที่เราเจอ ถ้าสำหรับมือใหม่จะเช็คได้ยังไงว่ามันคือปล่องไกเซอร์นะคะ ก็ดูตรงนี้เลยก็จะมีนิวโตรเนียมเนาะรองฐานไกเซอร์นะคะ มีอยู่สี่บล็อกนั่นเอง แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าข้างในมันเป็นไกเซอร์ปล่องอะไร คือแรกๆเริ่มเนี่ยที่แอเล่น แอจะ save เกมแล้วก็ขุดตรงนี้มันไปเลย แล้วก็ถ้ามันเป็นปล่องไกเซอร์ที่เราสามารถรับมือได้ แอก็จะเล่นต่อไป แต่ถ้ารับมือไม่ได้ แอก็จะโหลด save ใหม่นะคะ อีกวิธีที่แอใช้นะคะ ก็จะมาเลือกความสำคัญเฉพาะกิจเนาะตรงนี้ แล้วก็สั่งเขาขุด เราก็จะขึ้นภาวะเร่งงานนะคะ เมื่อเราเอาเมาส์มาจิ้มดูแล้ว มันก็จะมี status บอกเนาะ แล้วก็จะบอกด้วยว่าปล่องไกเซอร์นั้นก็คือปล่องไฮโดรเจนนั่นเอง และเมื่อเราทราบแล้วเราก็ปรับความสำคัญเท่าเดิมนะคะ เอาล่ะ คราวนี้เราก็รู้แล้วเนาะว่าตรงนี้เป็นปล่องไฮโดรเจน เดี๋ยวแอก็จะทำการทำห้องของปล่องไฮโดรเจน ก็จะ เป็นยังไงเดี๋ยวลองมาดูอีกทีนึงเนาะ ก็จะทำเป็นห้องสุญญากาศเหมือนที่เคยๆทำมาแหละค่ะ ตอนนี้ก็ทำห้องล้อมรอบเอ่อไกเซอร์ไฮโดรเจนแทบจะเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะที่แอร์ทำไว้ ก็เดี๋ยวค่อยขุดเข้าไปข้างในมันก็จะเป็นสุญญากาศ เดี๋ยวเราก็ค่อยทำประตู airlock อีกทีนึง เหมือนที่เคยทำค่ะ คราวนี้ข้างๆก็มีไกเซอร์ของก๊าซธรรมชาติเนาะ เดี๋ยวแอร์ก็จะทำการขุดไปที่นู่นด้วย แล้วก็ทำห้องเหมือนกันนี่แหละ นะ เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีนึงค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ได้ทำการเจาะมาถึงไกเซอร์ของก๊าซธรรมชาติแล้วนะคะ แอดก็ทำการเอาบล็อกพื้นเนี่ยมาวางอย่างเงี้ย เพื่อไล่แก๊สธรรมชาติเข้าไปอยู่ในห้องที่เราจะเตรียมไว้เนาะ เพื่อไม่ให้ก๊าซธรรมชาติกระจัดกระจายคลุ้งไปทั่วฐานหรือว่าเล็ดลอดออกไปเนาะ เราก็จะทำให้เขาเป็นระเบียบนิดนึง เดี๋ยวก็ให้ดูทำไปเนาะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ทำห้องเรียบร้อยแล้วเนาะ สังเกตได้ว่าก๊าซธรรมชาติก็อยู่ข้างในห้องเรียบร้อยดีนะคะ ไม่มีเล็ดลอดออกมาได้เนาะ คราวนี้แอดก็จะทำประตู airlock เทน้ำลงไปแล้ว เดี๋ยวรอดูเขามารื้อของเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเช็ดน้ำเน่าที่อยู่ข้างในห้องออกไป แล้วก็ยังไม่ได้วิจัยเลย ยังไม่ได้วิจัยไกเซอร์นี้เลย อืม ทำงานรวดเร็วดี โอเคค่ะ สำหรับห้องก๊าซธรรมชาติตรงนี้เนาะ เราอยากจะทำท่อหล่อเย็นมาหรือไม่ทำก็ได้เนาะ เพราะมันก็ไม่ได้ร้อนอะไรมากมายขนาดนั้น นะคะ แล้วคราวนี้เราก็จะเอาปั๊มก๊าซนะ ใช้เหล็กกล้านะคะ เพราะว่าความร้อนมันค่อนข้างสูงเนาะ ใช้เหล็กกล้าไปเลย เพราะว่าจะบวกความทนความร้อน อีก สองร้อย พอยต์ ให้เรา อ่า แล้วก็ส่วนท่อก๊าซก็แอคิดว่าทำปกติไปเลยก็ได้นะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพราะว่าถ้าเรามาดูตรงจุดหลอมเหลวก็ตั้ง พันสี่ร้อย นะ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็ทำไปเลย สายไฟใช้เป็นทองนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะทำสวิตช์ปิดเปิดให้เขาด้วยแล้วกัน ก็จะเลือกเป็น เซนเซอร์แอตโม ตรงนี้ อ่ะ กับ delay delay buffer นะคะ โอเค แล้วก็สายสัญญาณต่อให้เรียบร้อยซะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับห้องไฮโดรเจนเนี้ยมันจำเป็นมากๆนะคะ ที่จะต้องมีท่อหล่อเย็น เพราะว่าอุณหภูมิสูงมาก ก็อยู่ที่ ห้าร้อย องศาเลย ไอ้บล็อกที่แอร์สร้างไว้เนี่ยก็คือเดี๋ยวแอร์จะเอาน้ำมาเทใส่นะคะ เดี๋ยวต้องมาดูกันว่า ทำยังไง วางที่เทน้ำไม่ได้ <laughs> ส่วนห้องของก๊าซธรรมชาตินะคะ ไหนๆแอร์ต่อท่อมาหล่อที่ห้องไฮโดรเจนแล้วเนี่ย ก็อยู่ใกล้ๆกันก็หล่อเย็นไปเลยละกัน จริงๆไม่จำเป็นก็ได้นะคะ ถ้ามันอยู่ไกลกันก็ไม่ต้องทำก็ได้ อันนี้ทำหนุกๆ งั้นเดี๋ยวเราเอาปั๊มก๊าซมาวางเลยดีกว่าค่ะ ก็เหมือนเดิมเนาะเหล็กกล้า เพราะว่าทนความร้อนได้ เพราะห้องนี้ก็จะร้อนมากๆ หรือถ้าเพื่อนๆไม่มีเหล็กกล้านะคะ ก็สามารถใช้เป็นแร่อมัลกัมทองแทนก็ได้เนาะ แต่ถ้าให้แอ้แนะนำก็แนะนำเป็นเหล็กกล้าดีกว่า ถึงแม้จะมีการหล่อเย็นแล้วก็ตาม นะ ส่วนพวกท่อก๊าซเนี่ยแอ้คิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรเนาะ ใช้เหมือนเดิมก็ได้ สายไฟก็เป็นทอง โอเค ต่อไปแอ้ก็จะทำระบบเปิดปิดปั๊มนะคะ โดยจะใช้ Logic Gate และ เนาะเราสามารถวางตรงไหนก็ได้นะที่ไม่ให้ เขาเรียกว่าอะไรอะรูรับสัญญาณไม่ทับกันอะ ก็ลองหาพื้นที่ดูนะคะแล้วต่อไป ก็จะใช้เซ็นเซอร์อุณหภูมินะคะเพราะห้องนี้ก็มีความร้อนด้วยเนาะ แล้วก็เซ็นเซอร์ atmo ก็คือแรงดันอากาศนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องกันต่อไปเราก็จะเดินสายสัญญาณเนาะ แบบนี้เนาะ เข้าไปที่สีขาวต่อไปแอดก็จะใช้ Delay Buffer นะคะ เพื่อ ตั้งค่าการเปิดปิดไม่ให้มันเปิดเปิดปิดปิด ให้บรรยากาศแล้วก็อุณหภูมิคงที่เนาะค่อยสั่งให้เครื่องปิดหรือเปิด อ่าก็จะวางตรงนี้สายสัญญาณตัวสองอันนี้เราก็ต่อกันเรียบร้อยแล้วเนาะของ logic ก็ ต่อขึ้นไป delay แล้วก็ต่อลงมาที่ ปั๊มนะคะ เรียบร้อย เอาละค่ะเรามาดูที่ห้องก๊าซธรรมชาติตอนนี้ก็ได้วิจัยเรียบร้อยไปแล้วนะคะแอดก็จะทำการปิดห้องไปเลยแล้วกันไม่ต้องทำอะไรแล้ว ตอนนี้ก็เหลืออีกเจ็ดไซเคิลนะคะ ไกเซอร์นี้ถึงจะตื่นตัวเนาะเดี๋ยวเรามาตั้งค่าความดันกันดีกว่าค่ะก็เอาที่สูงกว่าแปดร้อยแล้วก็อุณหภูมิต่ำกว่าสามสิบห้าองศา โอเค จากอุณหภูมิห้าร้อยเนาะถ้ามันต่ำกว่าสามสิบห้าองศาเครื่องก็ถึงจะทำงานแล้วก็ปั๊มอากาศออกไปได้นะคะ ตรงนี้นะคะแอร์ก็จะเอาของเหลวมาไว้หล่อเย็นเนาะ ทางที่ดีนะไม่ใช่ทางที่ดีหรอกดีที่สุดเลยควรจะเป็นน้ำมันดิบหรือปิโตรเลียมนะคะตอนนี้แอร์ก็ยังไม่มีเนาะก็เลยใช้น้ำเค็มจัดไปก่อนแต่ก็อาจจะมีปัญหาในอนาคตเรื่องที่ความร้อนทำให้น้ำระเหยออกมาเป็นไอน้ำได้นะคะ แต่ด้วยความที่เราทำระบบหล่อเย็นเนี่ยแอร์คิดว่ามันน่าจะพอช่วยพยุงเวลาไว้ได้เพราะว่าตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ลงไปหาน้ำมันดิบหรือปิโตรเลียมนะคะก็จะใช้ประมาณนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาแก้ไขทีหลังอะไรเงี้ยก็ได้เพราะว่าเรารีบใช้งานเนาะเห็นแล้วมันคันอ่ะมันอยากใช้ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้ำที่เราหยอดไป ได้ประมาณเท่าไหร่แล้ว แอร์คิดว่าน่าจะเพิ่มอีกสักหน่อยเนาะจริงๆใส่ไปเยอะๆเลยก็ได้นะคะสักเป็นร้อยกอกอก็ได้อันนี้อยู่ที่หลักสิบกว่าๆข้างบนก็สามสิบกว่า ใส่ไปเลยแล้วกันเนาะ น้ำก็จะช่วยเรื่องการหล่อเย็นเนาะเรื่องอุณหภูมิของเราส่วนการเติมปริมาณน้ำมากๆเนี่ยก็คือ เอ่อช่วยเรื่องการระเหยเป็นไอได้ช้าลงนะคะ ก็คืออุณหภูมิจะไม่เปลี่ยนแปลงเร็วเกินไปนะคะ ตอนนี้แอร์คิดว่าก็น่าจะเป็นที่พอใจของแอร์เนาะก็จะรื้อที่เทน้ำออกไปเลย แล้วก็เก็บข้าวเก็บของออกไปด้วย มีเหล็กกล้าอยู่ตรงนี้ด้วยใครเอามาเนี่ย เดี๋ยวก่อนเราจะปิดห้องเดี๋ยวเช็คระบบ การต่อสายอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะว่าถูกต้องไหม ดีเลย์ตรงนี้ปรับเป็นสิบวินาทีเลยแล้วกัน ให้เหมือนกันกับฝั่งนี้เนาะ โอเค ตรงนี้ก็ ถูกต้องตามที่เราตั้งไว้ สามสิบห้า องศา เอาล่ะ สายไฟเราเดินหรือยัง เดี๋ยวจะแป๊ก ท่อเรียบร้อย เช็คให้ครบทุกอย่าง ครบหรือยังเนี่ย สำหรับพื้นที่ตรงนี้เราอาจจะมองไม่เห็นน้ำเนาะ เพราะเป็นกับบล็อกตรงนี้พื้นระบายอากาศ มันทำให้เรามองไม่ค่อยเห็นน้ำ แต่ถ้าเราอยากรู้ว่ามีน้ำหรือเปล่า เราก็ค่อยเปิด overlay ดูเอาก็ได้ อ่ะ ตรงนี้เขาก็จะขึ้นมาบอกเรา คราวนี้แอดก็จะเอาบล็อกมาอุดตรงนี้ โอเค เก็บข้าวเก็บของอะไรให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดตรงประตู ไปด้วยเลยแล้วกัน อ่า เอาของออกไปหมดแล้วเนาะ โอเค แล้วก็ปิดตรงนี้ไปเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับห้อง ไกเซอร์ไฮโดรเจนของเรา เดี๋ยวรอเขาตื่นตัวเนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่าระบบที่เราเดินไว้จะเป็นยังไงนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ระบบหล่อเย็นของเราก็ได้เปิดทำงานเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำก็ได้ไหลมาจาก Thermo Aquatuner เนาะ อุณหภูมิน้ำที่เข้ามาก็ประมาณ สิบสอง องศาเนาะ ก็ถือว่าเย็นมากๆเลย อ่า เดี๋ยวเราเอาเข้ามาหล่อไว้ ฝั่งทางแก๊สธรรมชาติก็อยู่ที่ สิบสาม องศาเนาะ ส่วนทางนี้ก็เป็นสุญญากาศอยู่ ก็ยังไม่รู้เรื่ององศา ก็ถ้าแก๊สไฮโดรเจนออกมา ห้าร้อย กว่าองศา เดี๋ยวเราได้รู้กันนะคะว่าเป็นยังไง ว่าระบบนี้เราจะเอาอยู่ไหม น้ำของเราคงไม่ระเหยเนาะ เพราะว่าเราเดินระบบหล่อเย็นไว้ล่วงหน้าแหละ แต่ว่าถ้ามีปัญหาอะไรในอนาคตเราก็คงต้อง รื้อแล้วก็มาเช็ดน้ำออก แล้วก็ค่อยเอาปิโตรเลียมเนาะมาใส่แทนนะคะ ซึ่งก็ไม่ใช่ปัญหายาก เราก็เจาะแค่ช่องเดียวแล้วก็เช็ดออกก็ได้ ก็ไม่เป็นอะไรเนาะ ระหว่างรอไกเซอร์ตื่นตัวนะคะ แอดก็จะมาทำห้องนอนให้ดูฟิแคนเนาะ ใช้เตียงนุ่มสบาย เราก็มีพลาสติกจากการเลี้ยงเดโก้นะคะ เยอะมากเลย งั้นเราก็เริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ แอดก็จะเอาเตียง วางไว้ในห้องนี้นะคะ สองเตียงเลย โอเค เหมือนกันชั้นล่างก็ วางเหมือนกัน ฝั่งขวามือนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ วางสองชุดเหมือนกันเลย ต่อไปก็อ่างล้างมือ โอเค เรียบร้อยแล้ว แอดก็จะทำการเดินท่อนะคะ อ่า อย่าลืมนะคะ ตั้งค่าประตูด้วยเนาะว่าไม่ให้ออกทางขวานะ โอเค แล้วก็เดินท่อน้ำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเมื่อเราสร้างเสร็จแอดก็ได้เลือกผู้ใช้งานใช้เตียงนุ่มสบายแล้วนะคะ แล้วคราวนี้เราก็จะมารื้อเตียงข้างๆเนี้ยออกซะ เราก็จะเปลี่ยนเตียงแข็งตรงนี้ให้เป็นเตียงนุ่มสบายทั้งหมดเลยนะคะ ทำเหมือนกันเลย ทุกคนก็จะนอนหลับเต็มอิ่ม สบายตอนนี้ปล่องไฮโดรเจนเราก็ใกล้จะปะทุแล้วนะคะ เหลืออีกกี่วินาทีเนี่ยใกล้แล้ว อีกไม่นาน อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะจ่าหรือหมู่ มาแล้ว ไหนมาดูซิว่าอุณหภูมิเป็นยังไงบ้าง เอ่อ ร้อยกว่า ร้อยกว่าถึงสองร้อย จากห้าร้อยนะคะออกมา เพราะว่าห้องนี้มันก็เย็นมากเนาะโอเค ถือว่า ถือว่าได้นะ ใช้ได้นะ เราก็ไม่ต้องใช้น้ำมันดิบหรือปิโตรเลียมแล้วก็ได้ ถ้ามีท่อหล่อเย็นแบบนี้ มาดูอุณหภูมิน้ำจากท่อหล่อเย็นกันค่ะ ข้างล่างน้ำเข้าก็ประมาณ สิบสาม องศาเนาะ น้ำออกมาก็แถวแถวเท่าไหร่เนี่ย สิบแปดถึงยี่สิบ องศาประมาณนี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะคะแอคิดว่าแอจะทำการต่อท่อไฮโดรเจนมารวมกันที่จุดนี้นะคะ ก็จะเดินมาตึ้ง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 มานี่ อ่า แล้วก็มาต่อเข้าตรงนี้เลย เพราะว่าอุณหภูมิมันก็ไม่ได้สูงมากเนาะ อืม อืม จะเสร็จไหมเนี่ย อ่ะ แล้วก็เดินท่อต่อ ตรงนี้ก็จะใช้เป็นสะพานนะคะ เดินต่อไป เดินต่อไปตรงไหนล่ะทีเนี้ยอืม ต้องเดินมาตรงนี้ เพราะฉะนั้นขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง ขึ้นไป ปึ๊บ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  อ่า โอเค คราวนี้ ปิดสวิตช์ตรงนี้ก่อน อ่า เดี๋ยวรอให้ไฮโดรเจนที่อยู่ในท่อไหลออกมาให้หมดก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแอดจะ เอามาจำเข้า เนี่ยเราเตรียมท่อระบายไว้ เดี๋ยวเราจะเอาไฮโดรเจนมาเก็บไว้ในนี้ทั้งหมดนะคะ ก็จะสะดวก เดี๋ยวเขาก็เอามาปั๊มใช้ไฟ ได้เลย สะดวกดี เดี๋ยวรอให้ไฮโดรเจนหมดก่อน อ่ะ หยุดหยุดหยุด ขยันอะไรกันจัง เอาไหนลองดูซิว่าใกล้หมดหรือยัง โอ้โห รออีกแป๊บหนึ่ง อันนี้เราต้องการให้มันค้างท่อไว้เนาะ เราก็เลยทำแบบนี้เนาะ ให้มันยาวๆ มีทางยาวขึ้น เอาละค่ะ ประมาณนี้ก็น่าจะใช้ได้แล้วเนาะ ทีนี้แอก็จะรื้อจุดนี้ออกไป อันนี้ต้องค่อยๆทำนะคะ ละเอียดอ่อน ไฮโดรเจนที่ไหลมาจากข้างล่างนะคะ ก็จะไหลมาจากท่อนี้เนาะ ซึ่งเราต้องการให้เข้ามาที่เครื่องปั่นไฟก่อน และหลังจากนั้นถึงไหลมาที่ห้องเก็บไฮโดรเจนนะคะ ก็จะช่วยให้ปั๊มเนี่ยไม่ต้องดูดก๊าซไฮโดรเจนออกมาบ่อยมาก ก็คือจะช่วยให้เราประหยัดไฟมากขึ้นนั่นเองนะคะ งั้นเราก็จะทำการเดินท่อนะคะ จากตรงนี้ แล้วก็ขึ้นมาต่อเข้าตรงรูระบายตรงนี้เลย แล้วจะใช้สะพานข้ามท่อนะคะ เพื่อมาที่เครื่องปั๊มไฟตรงนี้ คราวนี้เราก็จะเดินท่อจากห้องเก็บก๊าซไฮโดรเจนนะคะ ลงมาต่อตรงนี้ได้ไหมอะ ไม่น่าจะได้ งั้นเปลี่ยนใหม่ เอาแบบนี้แล้วกัน ต่อลงมาตรงนี้นะคะ เราก็วางสะพานข้ามท่อทับไปเลย เมื่อก๊าซเดินทางขึ้นมานะคะ ก็จะเดินทางมาถึงสะพานข้ามท่อเนาะ แล้วถ้าท่อฝั่งเนี้ยมันว่าง สะพานข้ามท่อก็จะดึงก๊าซมาที่เครื่องปั่นไฟเลย เมื่อท่อฝั่งเครื่องปั่นไฟเขาเต็มแล้วนะคะ ก๊าซก็จะไหลมา ทางรูระบายแทนนะคะ คือความสำคัญก็จะอยู่ที่เครื่องปั่นไฟสามเครื่องนี้ก่อนเนาะ ส่วนเครื่องปั๊มก๊าซตัวนี้ก็จะปั๊มก๊าซมาถึงสะพานข้ามท่อตรงนี้นะคะ แล้วก็จะข้ามมาฝั่งนี้ คือถ้าหากว่าท่อฝั่งนี้เขาไม่ว่างก๊าซมันก็จะไม่ไหลมาเนาะ เดี๋ยวฟังกันอีกทีนึงนะคะ แบบชัดเจน ระบบน้ำกับระบบก๊าซมันใช้ท่อแบบเดียวกันเลยเนาะ ก็ ยกตัวอย่างประมาณนี้นะคะ อ่า มีท่อสองเส้น และก็ใช้สะพานข้ามท่อนะคะ วางอย่างนี้ปึ๊บ สมมุติว่าน้ำไหลมาจากด้านซ้ายนะคะ ไปด้านขวาแบบนี้เนาะ น้ำก็จะไหลมาแล้วก็มาชนสะพานข้ามท่อ น้ำจะถูกดึงเข้าสะพานข้ามท่อนะคะ แล้วก็ลงไปที่ท่อด้านล่างเลย จะไม่ไหลไปด้านขวานะคะ และก็ถ้าหากว่าน้ำที่อยู่ในท่อด้านล่างมันเต็มแล้ว น้ำที่ไหลมาจากด้านซ้ายมือถึงจะทะลุไปด้านขวาได้นะคะ เพราะฉะนั้นความสำคัญของสะพานข้ามท่อก็ถือว่ามาอันดับหนึ่งเนาะ ในกรณีที่สองนะคะ ท่อด้านล่างเนี่ยมีน้ำไหลมาเต็มท่อปกตินะคะ ไหลมาจนสุดทางขวาเนี้ย ไปเรื่อยๆ และท่อด้านบนก็ยังมีน้ำไหลมา เต็มท่อเหมือนกัน น้ำจะไม่ถูกเติมลงมาข้างล่างนะคะ น้ำจะไม่ถูกดึงมาทางสะพานข้ามท่อเนาะ จะไม่ดึงมาเพราะว่าท่อข้างล่างน้ำเขาเต็มอยู่แล้ว ก็จะประมาณนี้เนาะ ทีนี้มันก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้หน่อยเนาะ ท่อ ท่อน้ำ เอาละ แล้วก็ใส่ท่อตรงนี้ แล้วก็มีสะพานข้ามท่ออยู่แบบนี้ แล้วก็จะมีน้ำไหลจากด้านซ้ายไปขวาทั้งสองท่อนะคะ หากเป็นของเหลวชนิดเดียวกันน้ำก็จะไหล ลงมารวมกันเลย ตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็จะไหลออกไปด้านขวาเลย แต่ถ้ามันเป็นของเหลวคนละชนิดกันก็จะสลับกันออกไปเนาะ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าต่อท่อแบบนี้แล้วความสำคัญของท่อก็จะเท่ากันนะคะ ไม่มีอะไรสำคัญกว่าเนาะ เพราะว่ามันมีจะงอยท่อยื่นขึ้นมาอันนึงเนาะ ก็จะแตกต่างกันกับอันแรกนะ แบบแรกไม่เหมือนกันนะคะ แบบแรกคือเราเอาสะพานข้ามท่อต่อแบบชัดเจนเลย นี่ไม่เหมือนกันนะ อ่าดูดีๆ เพราะงั้นแล้วก็ลองเลือกดูนะคะว่าเราต้องการใช้งานแบบไหน ระหว่างท่อก๊าซและก็ท่อน้ำเนี่ยการใช้งานก็เหมือนกันเลยนะคะ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูเนาะ โอเค งั้นมาดูกันอีกรอบนึงนะคะ ก๊าซเดินทางจากข้างล่างขึ้นมาเจอสะพานข้ามท่อและไหลไปด้านซ้าย หากด้านซ้ายว่างนะคะ เมื่อท่อด้านซ้ายเต็ม ก๊าซถึงจะระบายมา ด้านบนฝั่งนี้เนาะ ส่วนปั๊มก็จะไหลมาปุ๊บ มาเจอสะพานข้ามท่อ และหากท่อด้านซ้ายเขาว่าง ก๊าซถึงจะมาได้นะคะ ถ้ามันเต็มก๊าซก็จะเดินทางมาไม่ได้นั่นเอง แต่เดี๋ยวท่อว่างเขาก็จะเดินทางมานะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ ก็จะดูงงๆหน่อยนะคะ ที่แอต้องวางท่อแบบนี้ก็คือลดการใช้งานของปั๊มเนาะ มันก็เป็นกลไกการเดินท่อนั่นเอง เดี๋ยวแอลว่าจะเพิ่มเครื่องปั่นไฟมาอีกเครื่องหนึ่งเนาะ เอามาด้านซ้ายนี่แหละ แต่จะโดนคอลีน เดี๋ยวเราให้คอลีนไหลลงไปข้างล่างแล้วกันเนาะ เราค่อยจัดการทีหลัง เอาละค่ะ คราวนี้แอก็จะเอาเครื่องปั่นไฟมาวางเนาะ ปึ้ง แล้วเราก็ทำการต่อท่อ ท่อก๊าซ เราอยากให้มีทางเดินท่อยาวๆ แบบมันจะได้ค้างท่อ เอายังไงดี อืม เอาแบบนี้ได้ไหม นี่ มันก็จะยาวกว่าเดิมเนาะ เอาตัวนี้ปิดไว้ก่อน โอเค จวนจะหมดละ เอาละ เดี๋ยวรื้อตรงนี้ออก อืม เอาไปให้หมดเลย อืม ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวรื้อออกก่อน เดี๋ยววนมาทางนี้ รื้อตรงนี้ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เอาแบบนี้เลยแล้วกัน ยาวพอไหมคราวนี้ นี่นี่ เอาแบบนี้ไปเลย โอเค คราวนี้ก็เปิดได้ คราวนี้เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกัน ว่าเครื่องเขาจะทำงานหรือยัง ไหนมาเช็คดูอีกทีซิสายไฟ สายไฟก็ต่อไปแล้ว เอาล่ะตรงนี้ มันก็ต้องเป็นแปดร้อยใช่ไหม เอาเมื่อกี้เราก็ตั้งไปแล้วนี่ อันนี้สามสิบห้า โอเค ข้างล่าง แปดร้อยก็แปดร้อยแล้ว โอเค เหมือนกันละ ทีนี้ขาดอะไร ทำไมยังไม่ทำงาน ต่อถูกไหมเนี่ย อืม อ่ะเหมือนเริ่มปั๊มละ ดีเลย์ตั้งใหม่แล้วกันนะ เป็นยี่สิบวินาที ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ ตรงนี้ก็เป็นยี่สิบเหมือนกันเลยแล้วกัน จะได้เหมือนเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเขาก็เริ่มปั๊มละ ไป เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกัน ตอนนี้ปั๊มจากห้องผลิตออกซิเจนกับไฮโดรเจนของเราเขาก็ยังทำงานอยู่เนาะ ข้างล่างก็ค่อยๆไหลมาแล้ว คราวนี้มันจะมาชนกันอยู่ตรงท่อนี้ ซึ่งท่อนี้ก็จุก๊าซอยู่ที่ห้าร้อยนะคะ ถ้าไหลมาจากข้างล่างก็จะรวมเป็น หนึ่งพัน พอดีเนาะ เต็มท่อเลย งั้นเดี๋ยวปิดสวิตช์ปั๊มตรงนี้ก่อน โอเค เดี๋ยวรอดูก๊าซกำลังมาจากข้างล่าง เอาละค่ะ เมื่อก๊าซมาชนกันก็จะรวมกันเป็น หนึ่งพัน นะคะ ก็เต็มท่อเลย โอเค เราลองสังเกตดูนะว่ามันจะดึงจากท่อด้านล่างไปก่อนเนาะ อันนี้ก็จะเบรกไว้ก่อน แล้วถ้าเมื่อฝั่งซ้ายเต็ม มันก็จะไหลมาทางรูระบายทางนี้แทน อ่า มาแล้วนี่ไงคะ ก๊าซที่ไหลมาก็เป็นจุดเล็กๆเนาะ เพราะว่ามันถูกดึงมาที่เครื่องผลิตไฟฟ้านะคะ อ่า แล้วเขาก็จะค่อยๆไหลไปที่รูระบายไปเก็บไว้ในห้องนั้น ส่วนจากปั๊มก๊าซจากห้องผลิตออกซิเจนไฮโดรเจนก็จะไม่ทำงานแหละ อันนี้เรายังไม่ต่อสายไฟเหรอ อ้าว ทำไมเป็นคนแบบนี้ชอบลืมต่อสายไฟตลอดเลย ถ้าในอนาคตเราไปเจอปล่องไฮโดรเจนอีกนะคะ เราก็สามารถเข้ามาจ้ำในท่อตรงนี้ได้เลยเนาะ มันก็จะทำให้ก๊าซรวมกันจาก ห้าร้อย เป็น หนึ่งพัน นะคะ แล้วก็จะได้เอาไปเก็บไว้ที่เดียวกันเลย สมมติว่าเราเจอปล่องจากด้านบน แอร์ก็จะทำสะพานข้ามท่อตรงนี้เนาะ แล้วก็เดินท่อไป มันแหลกเวลาเซฟวัน อ่า ก็จะเอาท่อมาจ้ำตรงนี้เนาะ ก๊าซก็จะได้วิ่งมาเส้นทางเดียวกันและมารวมกันในห้องนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ โอเค สำหรับ อี พี นี้แอร์ก็ขอลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ